ตอนนี้ใจผมไปอยู่ห้องข้างบนมากกว่าครับผมไม่แน่ใจว่าข้างบนมี เป็นห้องที่ไว้สำหรับไหว้พระไหมฮะเพราะว่าผมเห็นมีคนแก่คนหนึ่งเดินขึ้นไปข้างบน อยู่ที่ห้องพระไม่รู้ว่ามีไหม
นี่เหรอคะ มีค่ะแต่มันค่อนข้างรกนิด
ขอดูหน่อยครับ
เชิญค่ะ
ซึ่งสิ่งแรกที่คุณริวสัมผัสได้ตั้งแต่ก้าวเข้ามาในบ้านคุณแบมคือมีหญิงชราคนหนึ่งเดินขึ้นบันไดไปยังบริเวณห้องพระชั้นบนโดยที่คุณริวไม่ได้สำรวจบ้านหลังนี้มาก่อนซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าดวงวิญญาณต้องการให้คุณริวขึ้นมาหานั้นเป็นเพราะอะไรกันแน่
คือ มันของเยอะ
โอ้นี่ไง
ค่ะ
เจอแล้วครับ <laughs> ขนลุก คือเขายืนอยู่เนี้ยแล้วเขาก็วิ่งขึ้นมาแล้วเขาบอกว่าเขาอยู่ในห้องพระ
ซึ่งสิ่งที่คุณริวสัมผัสได้ขณะนี้ก็คือดวงวิญญาณของคุณยายคุณแบมซึ่งเป็นคนเดียวกับที่คุณริวสัมผัสได้เมื่อตอนถ่ายทำรายการที่สตูดิโอครับ
แต่ในบ้านคุณ กับสิ่งที่คุณมีอยู่เนี่ย กับมันไปเห็นที่บ้านมากกว่าว่าในบ้านเนี่ยมีสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่ในบ้านคุณจริงๆ
อืม เป็นอะไรอาจจะเป็นผีบ้านผีเรือน
ผมว่าไม่ใช่ผีบ้านผีเรือนด้วย เป็นหนึ่งในญาติคุณก็ได้เพราะผมเห็นเขาอยู่แล้วผูกพันด้วยความรัก
และสิ่งที่คุณริวสัมผัสได้ก็คือยายของคุณแบมที่เสียชีวิตไปแล้วนั่นเอง
ก็จากที่เห็นนะฮะอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าผมไม่เคยขึ้นมาข้างบนเนาะแล้วก็เมื่อกี้ผมบอกพี่ว่าผมเห็นคนแก่คนหนึ่งยืนอยู่ตรงบันไดแล้วเขาบอกให้ผมมาขึ้นมาข้างบน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาบอกเขาอยู่ในห้องพระจำได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ครับผมยืนยันนะว่าริวไม่ได้ขึ้นมาก่อน
ค่ะ
ผมเลยอยากรู้ว่าคนนี้เป็นใคร
เป็นคุณยายค่ะ
เพราะที่เห็นเมื่อกี้ใส่ชุดขาวอย่างนี้เลยแล้วยืนอยู่ข้างล่าง
คุณยาย ค่ะ ค่ะ
เป็นคุณยายเหรอครับคุณยายเสียไปนานหรือยังฮะ
ค่ะ ก็ประมาณสัก2-3 ปีได้แล้วค่ะแต่แกยังไม่ได้เผา
เอ้าทำไมล่ะครับ
เพราะว่ารอป้ากลับมาจากเมืองนอกอะค่ะ
โอ้
ก็คือฝังแกไว้อยู่
ก็คือจะทำการเผาอีกครั้งหนึ่งแต่รอให้ญาติพี่น้องที่อยู่เมืองนอกเนี่ยกลับมาให้ครบก่อน
ใช่ค่ะ
ทีนี้สิ่งที่ริวเห็นเนี่ย คือการวางรูปคนเสียชีวิตเนี่ยนะครับสำคัญมากเลยสิ่งแรกห้ามอยู่สูงกว่าโต๊ะพระให้ดูจากขอบโต๊ะหมู่ที่เราตั้งถ้ารูปบูชาคนเสียชีวิตอยู่สูงกว่าพระนะครับผมความหมายคือคนในบ้านเนี่ยอยู่แล้วร้อน อยู่แล้วมีแต่เรื่องนะครับและเมื่อบรรพบุรุษอยู่ไม่สบายนั่นหมายถึงลูกหลานนะครับหรือคนในบ้านให้ระวังป่วยบ่อย
อันนี้จริงเลย
มีเหตุการณ์อะไรอย่างนี้เกิดขึ้นบ้างไหมฮะเอาเรื่องร้อนก่อนมีไหม
ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีบ้างค่ะ
เป็นไงครับ
จะเป็นประเภทพวกคนอื่นนำความเดือดร้อนมาให้
เอาความร้อนมาให้นั่นแหละครับ แล้วลูกแล้วคนป่วยบ่อยในบ้านมีไหมฮะ
บ่อยบ่อยมากค่ะ
บ่อยขนาดไหนฮะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กๆลูกหลานอย่างเงี้ยเข้าโรงพยาบาลนี่อย่างทีเดือนหรือ2 เดือนอย่างเงี้ย
โอ
ก็จะเข้าบางทีลูกชายก็จะนอนโรงพยาบาลบ่อย
้ ครับ รู้ไหมว่าส่วนหนึ่งเนี่ย เด็กอาจจะเป็นเรื่องสุขภาพส่วนตัวแต่มีบางอย่างเนี่ยผลักดันให้การป่วยอย่างเงี้ยเป็นเร็ว
อือฮึ อือฮึ
คืออะไรรู้ไหมฮะคุณผู้ชมครับอ่ะใครดูอยู่ตอนนี้เนี่ยลองดูที่บ้านตัวเองเนี่ยครับรูปวางเหนืออะไรครับมีพระเครื่อง นะครับมีหลวงพ่อมีรูปพระล้วนอยู่ใต้คนเสียชีวิตทั้งนั้นเลยซึ่งอันเนี้ยนั่นหมายถึงว่าคนในบ้านนี้เนี่ยอยู่แล้วร้อนรนมีแต่คนนำความเดือดร้อนมาให้นี่คืออันที่หนึ่งนะ
ค่ะ
อันที่สองคือมีดที่วางเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่ามีดหมอหรือมีดอะไรนะครับปลายแหลมของมีดเนี่ยชี้ผ่าเข้าไปที่ลูกนั่นหมายความว่า คนในบ้านเนี่ยหรือลูกหลานเนี่ยให้ระวังผ่าตัดหรือป่วยบ่อยจะขี้โรค
ใช่ค่ะ
นะครับเจ็บออดออดแอดแอดให้ระวังเสี่ยงกับเรื่องของการผ่าตัด
อือฮึ มีค่ะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กเงี้ยบางทีตัวเราเองรู้สึกว่ามันร่างกายมันจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมคงขอแนะนำวิธีแก้ก่อนนะครับวิธีแก้ก็คือว่า
ค่ะ
1. ยกหิ้งนี้ให้สูงขึ้นให้จัดใหม่เลยคือเฉพาะหน้าพระตรงนี้เนี่ยห้ามมีรูปคนตายวางอยู่แล้วเลื่อนมาอยู่ในตำแหน่งตรงกลางนะครับตำแหน่งตรงกลางแล้วยกให้สูงกว่าขอบนี้ฮะขอบของที่เก็บเพราะอะไรการที่คุณเอาห้องพระมาทำเป็นห้องเก็บของนั่นหมายความว่าเงินทองของคุณหรืออะไรของคุณเนี่ยต้องเอาเงินเก็บออกมาใช้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการวางพระเนี่ยสำคัญอย่าวางที่ต่ำกว่านะครับแล้วสิงอย่างนี้เนี่ยจริงๆนะครับวิธีจัดเนี่ยเอาอยู่แค่ตรงนี้ก็พอพระพิฆเนศดูสิอยู่ต่ำกว่าสิงนะครับถ้าไม่บูชาก็อย่าเอามาเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นวางให้ถูกต้องสิ่งที่ทำให้บ้านนี้ร้อนจริงๆวุ่นวายจริงๆนะครับนี่มากกว่าครับการตั้งหิ้งพระการตั้งห้องพระเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะเท่ากับว่าเป็นศูนย์กลางของบ้านเป็นศูนย์กลางทั้งมงคลและไม่มงคลของบ้านการตั้งห้องพระดีทำให้บ้านอยู่แล้วดีแต่การตั้งห้องพระที่ดีควรคำนึงถึงเรื่องของรูปภาพบรรพบุรุษ ขนาดเราเป็นคนแท้ๆเขาไม่ให้เอารูปเราที่มีชีวิตอยู่เนี่ยไปอยู่บนหิ้งพระจะทำให้เราป่วยเพราะวาสนาของเราไม่ใช่พระนะครับแล้วประจวบกับที่คุณพี่บอกว่าคุณยายยังไม่ได้เผา
ใช่ค่ะ
นะครับผมเพื่อรอลูกหลานกลับมาเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละอาจจะเป็นไปได้ที่ทำให้บ้านเราเนี่ยจากที่ดีๆมันก็ค่อยๆถอยลงถอยลง
แต่ก็หลายครั้งนะคะรู้สึกว่าน้องเขาบางทีเขานอนอยู่ข้างล่างเนี่ยเขาจะเห็นเนี่ย ยายเนี่ยแบบว่า เอียงหน้าลงมา
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าท่านน่ะอยู่แล้วร้อนรนแล้วก็พยายามจะเตือนการที่ให้คุณได้ไปรายการเนี่ยสาเหตุหลักๆจริงๆคือมาจากเรื่องนี้มากกว่าเหมือนที่ผมยืนยันในรายการว่าผมไม่เห็นเลยนะแต่ผมกลับไปเห็นคุณยายจำได้ใช่ไหมสรุปแล้วนะครับผมก็ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะใครที่มีบ้านหรือมีห้องพระนะครับก็ขอให้ใส่ใจวางให้ถูกต้องนะครับผมคุณก็จะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็จะได้ไปอย่างร่มเย็นเป็นสุขนั่นเองครับคุณผู้ชมครับวันนี้ริวได้มาถึงบ้านหลังนี้นะครับสรุปง่ายๆเลยก่อนเรื่องของเส้นผมนะครับผมเองไม่ชอบเรื่องของความงมงายการไปเอาผมของคนตายมาทำเนี่ยเป็นไปได้ยากครับเพราะว่าเส้นผมเนี่ยเขาต้องการบำรุงหรือเลือดที่หมุนเวียนอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าศพที่ตายแล้วนะครับผมจะไม่เงาไปดูได้เลยครับอย่างเช่นศพที่เสียชีวิตนะครับผมที่งอกขึ้นมาใหม่จะแห้งๆจะไม่มีความเงา เพราะฉะนั้นผมที่น้องก็ใช้อยู่มีความเงาเป็นสภาพของผมแท้ส่วนในเรื่องของความฝันนั้นนะครับผมอย่างที่ริวพยายามบอกเสมอว่าการที่เราเนี่ยฝังใจกับเรื่องอะไรหรือเราเริ่มต่อผมจริงปั๊บเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะเป็นผมใครไหมถ้าเรามีความรู้สึกแบบนั้นบางทีในความรู้สึกที่มันเก็บไว้เนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยเป็นความฝันอันที่สองผมไม่แน่ใจว่าตัวคุณเนี่ย ปกติต่อผมยาวขนาดนั้นไหม
ไม่ค่ะ
เป็นครั้งแรก
ค่ะที่ยาวมากใช่
ที่ต่อยาวใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นผมไปสอบถามมาแล้วครับนักจิตวิทยาก็คือเกี่ยวคนเลี้ยงเด็กถ้าเด็กไม่เคยเห็นแม่ผมยาวมาก่อน กลัว อยู่ดีแม่เปลี่ยนไปผมยาวมากเลยเพราะฉะนั้นพอคุณเอาผมออกเมื่อไหร่หายไหมหายก็กลับมาเป็นคนเดิมเพราะฉะนั้นยืนยัน 100% ว่าไม่มีผีในผมแน่นอนไม่ได้เป็นผมมาจากคนตายนะครับแล้วก็ในส่วนที่คุณบอกว่าคุณแม่ฝัน คุณยายฝันเป็นไปได้ครับเพราะว่าในขณะที่เราฝันไม่ดีเราก็จะบอกคนในบ้านเพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้ยินความเป็นห่วงลูกหลานเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นท่านอาจจะเก็บเอาไปฝันได้นะครับผมไม่ได้ลบหลู่ความเชื่อนะครับ แต่ตอนนี้เราพยายามหาเหตุผลให้แล้วเพราะฉะนั้นสบายใจได้แล้วนะครับ
ค่ะ
และเหตุการณ์ประหลาดที่คุณแบมได้พบเจอเกี่ยวกับดวงวิญญาณที่